สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุโขคนครับพี่น้อง พี่น้องอะไรไปครับคืนนี้ครับฝันไว้ หวยออกท่าน เตียงจึงเครื่องเลยทั้งบนทั้งล่างวัดเนี่ย ฝันไว้ เออเลขออกแล้วเลขออกแล้วท่าน ครับครับออกตัวไหนท่านเอาบินเอาบินไม่เบิ้งแน่ท่าน เขียนออกมาผมจำได้แค่เลขท้ายบนเนาะเลขท้ายบนอ่ะ สองตัวแปดสอง ข้างล่างอัน ศูนย์สามแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องเลขเลขไอ้เขาเขียนให้อะเลขไอ้มันออกแล้วนะเจ้าเขียนจดมาน่ะ ป้าดโถไอ้ ไอ้ เป็นคลับคล้ายครับคล้ายไว้จำมันเบิดทุกตัวแล้วมัน คล้ายๆกึ่งนอนกึ่งตื่นที่เนี่ย บอกว่าหวยออกแล้วท่าน ผมเลยจำเอาแต่แต่ตัวตัวท้ายบนน่ะ แปดสอง ท้ายเลขล่างเลขล่างอ่ะศูนย์สาม โมเนี่ยได้พี่น้อง แปดจะเป็นสามเนี่ยว่าสามก็เป็นแปดเนี่ยพี่น้อง แดงจึ้งคืงอยู่ อ้าตัว เป็นคนนี้สิมีแปดบ่พี่น้อง ฮะ แปดสามแปดสามล่างบ่เพราะว่ามันมันบอกมันเลขมันออกอะศูนย์แปดไอ้ศูนย์สามเลขล่างในในความฝันอะศูนย์สาม เพราะเนี่ยศูนย์จะเป็นไอ้ศูนย์จะเป็นแปด ครับผม แล้วกาย เลขบนอ่ะแปดสองไอ้ เจ้าว่าไอ้ แปดก็จะเป็นศูแปดก็จะเป็น สามอาจจะเป็นสามสามสาม สามสองก็ได้เด้พี่น้อง สามสองอ่ะ แล้วแปดสองกันไว้กันไว้ดีกว่าผมว่า อ่า เลขมันออกแล้วเนาะออกออกเลขออกนี่ผมฝันแปดสอง แปดสองอะไรที่นี่ เลขล่างอ่ะศูนย์สามมันมา เลยว่าผมเลยไปผมซื้อ มันไปเข้ากับหวยอันในป้าคนหนึ่งเนาะ หวยป้าคนหนึ่งเลยฝันว่า เพิ่นฝันเห็นพระ เพิ่นฝันเห็นพระในช่องหนึ่งเพิ่นไปลง YouTube เนาะเพิ่นฝันเห็นพระแล้วอย่างนี้นี่ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปทำความสะอาดพระที่นี่พระละพระไอ้ ในถ้ำมาละบอกว่าไปทำความสะอาดบอกยายนั่นไปทำความสะอาดในพระพุทธรูปเพิ่นว่าความความฝันมันว่า เพิ่นไปทำความสะอาดทูเบิดทีเนี่ย ทูออกมาหลังหลังพระจะเป็นไอ้ อ่า สองแปดสอง มันเข้ากับหวยผมพี่น้อง เข้ากับหวยผมเลยเออ ที่นี่ ผมได้จับผมผมได้จับคู่เซ็กกันเนาะ เอาเลขย้ายเดินมาเนี่ยสองแปดสองแต่ว่าผมผมได้เลขของผมน่ะฟันฟ้าเลขว่า แปดสองเข้าสองตัวมาพอดีเลยเออ เลขล่างกับศูนย์สามละพี่น้อง ก็ลองเสี่ยงเสี่ยงเบิ่งครับ มันมาแน่มานอน ซื้อๆขึ้นซื้อลงเอาพี่น้อง แต่ว่าผมซื้อที่ไม่ยั่วผมจะผมจะคูณไม่ยั่ว สักไอ้ ไปคูณร้อยละไป ถ้าเกิดมันออกอีก แต่จริงผมก็บ่อยาก บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยเนาะบ่เคยฝันว่าไอ้จั่งซี้ ถ้าว่าฝันว่าเลขที่เจ้าฝันว่าเลขออกเนี่ย คือมันจะออกไปแล้วพี่น้อง ไอ้แปดสองนี่ไหม มันออกแล้ว มันออกไปแล้วอาจจะซื้อขึ้นลงแปดสองหรือแปดสาม บนแปดสองแปดสามล่างก็แปดสองแปดสามหรือสาม สามสองสามสามสอง เออ คือได้พี่น้อง พี่น้องเคยฝันไอ้ลองตีเบิ่งครับต้องตีเบิ่งผมผมมีอ่าผมฝันไว้ส่ำนี้ล่ะฝันว่าเลขออกอยู่แล้วเราพี่น้องลองไปตีเบิ่ง เออลองมาตีเบิ่ง แต่ว่าเลขผมเขามันมันเข้าหลาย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 ช่องอยู่เดะ เอ๊ะตอนนี้กำลังปอกกระเทียมครับปอกกระเทียมอยู่ แต่ว่าไอ้ งวดนี้เบิดไปสองพันแล้วพี่น้อง อืมผมนี่ล่ะ ไม่รู้ งวดไอ้ไอ้เลขช่วงนี้งวดนี้ก็ ที่เจ้ามาก็ให้หลายตัวเนาะ หลายตัวแฮงทั้งความฝันเจ้าของแหน่ มันก็เข้ากับของเลขเจ้าของแหน่ มันบ่คืองวดตะกี้ งวดตะกี้มันแบบได้ฝันได้ตรงๆตรงๆเลย ลิงก์เอาตรงๆงวดที่แล้ว ลองเอาตีเบิ่งครับตีตีเอาเบิ่ง ที่ผมบอกอะ บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยถ้าถ้าเลขถ้าเลขบนนั้นที่มันที่เลขออกอะแดงจึ่งครึ่งเลย เป็นปากเป็นหมึกสีแดงเลยเดะเป็นตัวเลขสีแดงเลยเดะ บังเอิญมาเข้ากับหวยยายนั่นช่องนั้น ผมมาเปิดฟังฟังเบิ่งอ้าวว่าหวยเข้าอีกแล้วว่ะผมก็เลยว่า ผมลองเลยอยากให้ ล่ะผมเลยมาเล่าให้พี่น้องฟังเบิ่งล่ะ พี่น้องลองมาตีเบิ่งเอา เด้อพี่น้องเด้อ บน สามตัวสามตัวบนจำบ่ได้ผมจำบ่ได้แค่มันจำได้แค่สองตัวสองตัวสองตัวสุดท้ายจำบ่ได้แค่แปดแปดสอง ล่างอ่ะแปดสามล่างอ่ะศูนย์ศูนย์สาม แปดสองกับศูนย์สามได้พี่น้องเด้อครับผม